สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆ1ในพันครับ ปี 2018 มือเดียวป้ายแดง กระบะออโต้นะครับ กระบะแคปเปิดได้ครับ สวยสมบูรณ์ครับ การันตีสภาพงามๆเดิมโรงงานทุกอย่างครับ ตัวสูงแท้ สภาพนี้ราคา 359,000 บาทนะครับ รถปี 2018 นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ ตอนนี้เป็นตัวท็อปพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง 2004 ดีเซลนะครับ มีปุ่มพุชสตาร์ทครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสภาพเดิมโรงงานนะครับ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งาน ใช้งานแล้ว 220,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ครับ กระบะแคปเปิดได้ เบาะหนังภายในงามๆครับ สภาพสวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหากระบะเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้กระบะแคป Mitsubishi Triton นะครับ ปี 2018 นะครับ เป็นตัวสูงแท้มือเดียวป้ายแดง สภาพงามเดิมโรงงานครับ ใครที่กำลังหากระบะชอบเกียร์ออโต้นานๆจะมีมาสภาพนี้ราคานี้เรียกว่าเปิดเบาที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เช็คมานะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ แบบนี้ราคานี้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลอง7ปทุมธานีครับคลอง7ปทุมธานี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอน รับประกันได้รถแน่นอน จองได้เลยครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดการันตีการจัดส่งนะครับ จองได้เลยครับ ส่งถึงบ้าน ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่ได้รถนะครับ ถ้าไม่ได้รถแอดมินคืนเงิน 2 เท่าครับ การันตีครับว่าได้รถแน่นอน ชวนชมชวนเช็คชวนซื้อนะครับ รถสวยสภาพเดิมสีเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ กับปี 2018 รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอาไปใช้งานกันต่อได้อย่างสบายใจนะครับ คัดรถสวยมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ราคานี้นะครับ 359,000 บาท ตัวท็อปปี 2018 กระบะแคปเปิดได้เกียร์ออโต้ดีเซล รถแบบนี้ถูกใจอยู่ใกล้คลอง7ปทุมธานีมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย รถสวยสภาพดีงามราคา ยอดเยี่ยมครับ ปี 2018 เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับ ปุ่มพุชสตาร์ทกุญแจรีโมท ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เท่าที่เช็คราคาในท้องตลาดมานะครับ หรือสมาชิกลองเช็คดูก็ได้นะครับ คันนี้เปิดเงินสดนะครับ ส่วนใครจะผ่อนก็โทรเจรจาสอบถามกับน้องคนขายดูนะครับ เครดิตดีก็น่าจะผ่อนได้อยู่นะครับ แต่เบื้องต้นเน้นเลยครับว่าขายสดราคานี้คุ้มมากๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ภายในงามๆ เกียร์ออโต้ กระบะแคปเปิดได้ ขึ้นลงสะดวกสบาย ขับได้สบายอีกต่างหากนะครับ ชมเช็คดูได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ มาชมมาเช็คได้ครับ เบอร์โทรอยู่นี่ครับ รายได้โทรได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถอยู่ที่คลอง7ปทุมธานี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้ถูกใจมาชมได้เลยครับ มาขับได้เลยครับ การันตีมัดจำการันตีการโอนครับ รับคืนนะครับ ถ้าโอนไม่ได้แถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยครับ การันตีการจองครับ จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ การันตีว่าได้รถแน่นอนนะครับสำหรับน้องชายคนนี้ก็นำรถมาส่งให้กับสมาชิกได้ชมอยู่เป็นประจำนะครับ ไว้ใจในฝีมือได้ครับ ลองมาชมดูได้ครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีการโอน การันตีเอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ ปี 2018 มือเดียวป้ายแดง งามๆ1ในพันนะครับ ราคานี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ แน่นอน คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด สวยจัดครับคันนี้ฝากไว้เลยครับ